มายังวะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวขอ test เสียงหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องทด test เสียงทุกครั้ง <laughs> ปิดเสียงพัดลมด้วย โอ้โห วันนี้ไลฟ์3รอบติดแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ปู่มุรามาสะ อ๋อ เสียงมายังเอ่ย อ๋อ ทำไมมันค้างล่ะ มายังเอ่ย มายังเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวผมขอเปิด เปิดหา3ดาวก่อน เอาเลิกเอาชัยก่อน เพราะว่าเมื่อตอนเช้านี่ลืม แต่ก็ไม่ได้เกลือนะ ไม่ได้ซ้ำถือว่าไม่เกลือได้ฮิมิโกะมา อุ๊ย โอ้โห กิลกาเมส หรือจะเปิดกิลกาเมสด้วยเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแหละ เปิด2ตู้เลยดีไหม ทุกคน เอามาก่อน ก็วันนี้เป็นวันแรกของปีนะครับ ปี 2021 ก็ตามธรรมเนียมของทุกปีของเกม Fate Grand Order ก็จะเอาตู้การันตีมาลงนะครับผม เป็นการเริ่มศักราชของปีใหม่ครับผม ก็จะเป็นตู้การันตีเหมือนของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนครับ ในการได้ เสพ กับ 5 ดาว เสพสุขกับการได้ 5 ดาว อย่างที่รู้อยู่ว่าเกมนี้ 5 ดาวเรทออกยากมาก ถ้าคุณไม่เติมครับ หรือต่อให้คุณเติม 300 เม็ดก็ใช่ว่าจะการันตีครับ ขอยืนยันครับว่ามีคนเกลือมาแล้วนะครับ 300 เม็ด คนที่ไม่โดนกับตัวก็อาจจะ ไม่สน ดอนแกคิดว่าไม่เป็นไรฉันดวงดี 100 เม็ดก็ออกแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามี ไปตัวที่เราอยากได้แล้วไม่ออกเนี่ย ก็นั่นแหละครับ ให้จงรู้ไว้ว่า มันเกิดขึ้นได้ครับผม แต่ว่า วันนี้ก็จะมาคุยถึงตู้การันตีนะ เดี๋ยวผมขอเปิด ให้เซเว่น3ดาวออกก่อนนะครับผม ตอนนี้ fame point เยอะมากเลย ก็ ปีนี้จะเป็นปีนี้ถามว่าดีไหมผมมองว่าไม่ จะว่าไงเป็น limit มัน limit มันดีอยู่แล้วครับผมอันดับหนึ่งก่อนเลย แต่ผมมองว่า มันเหมือนกับมันไม่ค่อยให้เราเลือกอ่ะผมอยากได้ตู้ที่มันแบ่งเป็น choice มากกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่า ปี2 ปีที่แล้วของญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นประมาณไหนอ่ะ แต่ตามหลักมันต้องคล้ายกันนะ แต่ผมไม่ค่อยคุ้นเลยไอ้ตู้ แบบเนี้ยหรือว่าเคยเปิดแล้วต้องไปนั่งดูคลิปปี 2018 หรือเปล่าอ่ะผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า สรุปง่ายๆคือตู้นี้ก็คือมัดรวมกันนะครับผมทุกคลาสทุกอะไร ที่เป็น limit ทั้งหมด น่าจะทั้งหมดนะที่มีมา5ดาว limit ทั้งหมดอ่ะก็จะมาอยู่ใน โอ้ยไม่ออกเลย3ดาวก็จะมาอยู่ในตู้นี้ก็แน่นอนครับเปิดได้ครั้งหนึ่งครั้ง ก็ ผมเติมไปประมาณ470 บาทครับผมก็จะได้แล้ว น่าจะได้แล้วเมื่อกี้ก็จะได้เพชรแท้มา15เพชร เราเอาเพชรปลอมไปเปิดไม่ได้นะครับเอ้ยเอาเพชรในเกมที่เป็นเพชรแจกฟรีหรือหาในเกมไปเปิดไม่ได้ครับต้องเป็นเพชรซื้อเท่านั้น ก็ปีนึงก็คุณก็จะ หมดเงินจากเกมนี้ประมาณเกือบเกือบพันนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อไม่ใช่น่าอีกประมาณอีกปีกว่ามันก็ถึงจะแจก5ดาว ให้กับเซิร์ฟ NA นะ โอ้ยไม่ออกที3ดาววันนี้เป็นอะไรนะ3ดาวหลังๆมันยิ่งออกยาก แต่ว่าวันนี้ขอยึดหลักนี้กันเขาเรียกลัทธิ fame point ใช่ไหม <laughs> ผมเรียกว่า อ้าวมาแล้วผมเรียกว่าหลัก fame point กัน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดกิกาเมตรด้วยไหมอ่ะ กิกาเมตรเหรอ กิกาเมตรเหรอผมขอตั้งหลักก่อนนะ คือมันไม่ใช่อะครับคือดวงมันเหมือนมันน่าจะหมดไปแล้วผมดวงดีมา2ครั้งแล้วอะ แล้วถ้ารอบนี้ดวงดีอีกอะ คือมันมีผลจริงๆนะบางคนไม่เข้าใจว่ามันเครียดอะไรเกมนี้แต่มันคือคุณต้องเข้าใจว่าเกมเนี้ย5ดาวอะถ้าคุณเป็นสายฟรีอะ สิทธิ์ที่คุณได้5ดาวผมมา1ครั้งคุณตีไปเลยว่าอีก1เดือนกว่าๆคุณแทบจะไม่ได้แตะไอ้สีทองทองที่เป็นวง5ดาวนี้แล้วแต่ถ้าเป็นไอ้พวก4ดาวเนี่ยมันโอกาสมันออกมันได้อย่างเมื่อวานผมมันก็ออกมาเซเบอร์ตัวใหม่ออกมา2ตัวเงี้ย4ดาวกับ5ดาวผมว่าโอกาสมันห่างกันเยอะ4ดาวมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวที่มันเล่นตัวครับผมเดี๋ยวผมขอพูดคร่าวๆแต่ละตัวก่อนแล้วกันสกาดี้นี่ผมบอกเลยสกาดี้กับโอกิตะเนี่ยตัวหน้าตู้2ตัวเนี้ย คือผมมีแล้วสกาดี้คือเซิร์ฟ NA ผมมีแล้วแล้วอัพเต็มหมดแล้วด้วยเอ้ยอัพเกือบเต็มถ้าออกมาถือว่าเกลือครับถือว่า400กว่าบาทนี่ ถือว่าไปไม่เป็นเลยครับถือว่าช็อกเลยครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะเพราะผม ไปต่อไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าเป็นโอกิตะอันเตอร์เนี่ยถามว่ามันของ NA ถือว่าเกลือไหมมันก็ไม่เกลือครับผมก็เอามาเล่นได้ครับแต่แค่ว่ามันเป็นตัวหลักของเซิร์ฟญี่ปุ่นผมแล้วไงผมก็เลยไม่อยากได้ซ้ำไง ถามว่ามันได้มามันก็ได้ครับถ้าตัวได้ซ้ำเนี่ย <coughs> คือตัวนี้ที่อยู่ในตู้เนี่ย ผมจะมีตัวโจรดำ ของโจรดำของ NA โดยตรงเลยโจรดำแล้วก็เอเล็กคิเก้าเนี่ยสองตัวนี้ถ้าได้มาก็ มันไม่ถึงมันไม่ได้เกลือหนักอะแต่มันทำให้ damage แรงอยู่ครับถือว่าเอามาโหดอยู่แต่แค่ว่าไม่จำเป็นก็ไม่สมควรออกมาครับผมถามว่าอยากได้ตัวไหนอยากได้โฮคุไซกับเซมิรามิดครับ แล้วก็บีบีร่างเทพเจ้าภูเขาไฟด้วย3ตัวนี้คือเป็นทั้งตัวอวยแล้วก็ตัวเก่ง ทั้ง2ตัวครับเซมิรามิดผมเป็นตัวอวยครับผมอยากได้มากอยากได้ป้ามานานแล้ว แต่โฮคุไซเนี่ยกับ บีบีเนี่ยเป็นตัวแบบว่าบีบีนี่ผมอยากได้เพราะว่าฮุงเกนเซอร์5ดาวมันออกยากมันไม่มี rate up ครับผมมันเคยมี rate up ของ น้องจินาโกะนั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่เข้าของ NA ครับตอนนี้ NA 5ดาวมูเกนเซอร์ก็จะมีอยู่ตัวเดียวครับซึ่งหายากมากหายากมากแต่ญี่ปุ่นมีประมาณ3ตัวแล้ว คือตอนนี้ยังไง NA <coughs> ผมก็จะรวบรวม5ดาวทุกคลาส ทุกอาชีพให้ครบครับผม แล้วผมทำสำเร็จเป็น1อันแล้วคือ Foreigner แต่ยังไม่มีHunter Ego มั้ง ถ้าโอกิตะออกมามันก็ถือเป็น5ดาวอยู่แต่ว่าตรงๆก็ไม่ค่อยอยากได้อยากได้ตัวอื่นมากกว่า แล้วก็ กิโกเมสเนี่ยถือว่าถ้าได้มาถือว่าสุดยอด ซิกฟิต โจรขาวว่ายน้ำ <coughs> โจรขาวว่ายน้ำก็เก่งนะ อ๋อนี่ มันลงภาพไปหมดนี่เพราะน้องผมนี่ได้อาร์ทิเลียว่ายน้ำเนี่ย แปลว่ามันยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้บอกไหนดู rate ด้วย มันต้องมี rate บอกอยู่แล้ว นี่ไง อ๋อมีหมดเลยเซเบอร์โปรโตไทป์มูซาชิอ๋อโอเคโอเค สรุปว่ามันไม่ใช่แค่ตัวหน้าตู้นะ โอ้โหก็ คิดหนักอยู่ เคียวพัตตานี่มันก็ไอ้นั่นด้วยเหรอวะ มันก็ limit ด้วยเหรอ ไลโคก็ limit เหรอ มัน limit เอ้ยอามากุสะชิโร่โอ เคโอเค ก็ ฉะนั้นเราก็จะไม่พูดทั้งหมดแล้วกันเอาไว้พูดคร่าวๆกันโอกาส ก็ ถ้าผมได้สกาดี้นี่ถือว่า น่าจะดวงตกจริงๆนะ เออเพราะว่าผมถ้ามัน rate up ทุกตัวเนี่ยแปลว่าโอกาสมันน้อยมากนะเนี่ย ถือว่าตู้นี้น่าจะเป็นตู้ที่ว่าคนโอกาสจะได้ซ้ำน่าจะน้อยนะครับ เพราะปกติมันแบ่งคลาสไงมันก็จะเป็น1ใน8 2ใน8อะไรที่ได้ซ้ำไงเหมือนที่ผมได้ซ้ำของโอคิตะอันเตอร์มาของญี่ปุ่นมาปีที่แล้วครับผมต้นปีที่แล้วอ่ะโอเคงั้นเปิดเลยแล้วครับ ตามนั้นครับผม โอเคครับ โอ้470 บาท วันนี้ผมเห็นสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งได้5ดาวในการันตีเนี่ย2ตัวเนี่ยโอ้โหอึ้งเลยผม ไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นในชีวิตผมเลย ผมทำมากสุดก็5ดาว 5ดาว วันละตัวอีกวันนึงก็มาอีก5ดาว โอ้อาร์เชอร์ออกมานี่อาจจะได้อาร์เชอร์นะมันเป็นงี้จริงๆนะ ทำมาเล่นไป โอ้ จะแหลกไหม ถ้าได้อาร์เชอร์มันโอกาสจะได้อาร์เชอร์ตามมานะถ้าได้อาร์เชอร์3ดาวเนี่ยที่ผมสังเกตอะเวลาผมเปิด โอ้ ไอ้ฮิเลเวลาผมเปิดไอ้ เกี่ยวกับการันตีของทุกปีเนี่ยผมสังเกตมานานแล้ว แต่ก็ไม่แน่ นี่มันเป็น CE แบบว่าติดกันเลยเนี่ยผมเห็นมันชอบออกคู่กันมากนะไอ้คิเลกับ ไอ้ เมื่อกี้อ้าวซากุระ กำลังอยากได้พอดีเลยขอบคุณมากเพราะว่าเผลอเอาไป มาแล้วครับเผลอไป เบอร์เซิร์ก โอ้ น้องเอ็ก โอเคโอเคโอเค มันไม่ใช่ตัวเก่งมันตัวอวยแต่ผมรับได้ผมรับได้ผมรับได้ ถือว่าเบอร์เซอร์เกอร์5ดาวผมก็ไม่มีนะถ้าผมจะไม่ผิด ID นี้ผมไม่มีนะแต่ว่า คือที่ผมโหดสุดอะ เวลจะ100แล้วแต่เมื่อกี้น้อง มันชื่อฮีโร่เอ็กอะอันเตอร์นี่ผมรับได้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 ไม่เคยมีด้วยไม่ซ้ำด้วย ไม่ซ้ำกับ ID ญี่ปุ่นด้วยอยากได้เหมือนกันอยากได้เหมือนกันตัวอวยตัวอวย โอเคผมรับได้ครับผมรับได้ครับ แต่ประเด็นคือทรัพยากรที่จะปั้นอาจจะน้อยหน่อย แต่รับได้ครับไม่เกลือครับ แต่จริงๆอยากได้กิลกาเมสอยากได้ บีบีมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าออกมาก็ขอรับไว้ครับ ผมก็ชอบอยู่น้องก็
ヒロインX オルタ。クラスはバーサ
ทรงโอตาคุดี <laughs> เป็นเบอร์เซอร์เกอร์ แต่ว่า
セイバーです。
เซเบอร์คาร์ด <laughs>
このお部屋、ちょっと寒くないですか？
ตายแล้ว ไม่คิดว่าห้องนี้มันเย็นไปเหรอ
役立たずのエアコンをズババと切っても良いですか？
ฮีเตอร์มันไร้ประโยชน์จริงๆเลย <laughs> ก็โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปถล่มกิลกาเมสไหม แต่ผมขอดูหน่อยนะว่า แป๊บนึงนะ ลืมกดชอบ โอเค แป๊บนึงนะ ดูท่า เนี่ย <laughs> ท่ามันกากมาก อะไรเนี่ย ดูมัน ไม่ค่อย โอ้โหเป็นควิกอีก โอ้ ควิกเดี่ยวปะ ควิกเดี่ยวควิกเดี่ยวเบอร์เซิร์ก หนัก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราน้องมาหาเราเล่นได้เล่นได้ผมเล่นได้เอ้ยควิกเหรอเอ้ยควิกมันผมมีสกาดี้อยู่ ได้เรื่องอยู่ combo ด้วยกันอยู่โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกัน จะเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยของผมเนี่ย เป็น5ดาวตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย12แล้วมันไม่ขึ้นมาวะ12 34 15 15อ๋อโอเคโอเคเนี่ย ผมในปีที่ผ่านมาผมไปได้ caster 5ดาว5ตัวเนี่ยงงมากเลยเนี่ย ออกมาเยอะแยะ นี่ผมขาดเยอะเนี่ย Archer ก็ขาดผมสมควรจะเปิดกิลกาเมสนะเนี่ย เซเบอร์มีแล้ว Archer ขาด Archer ชนะเซเบอร์เซเบอร์ชนะ แลนเซอร์แลนเซอร์มี Assassin ก็ไม่มี Assassin ไม่มี สตุอาชาขาด Assassin ขาด2ขาด2ดูเลยอันเทอร์โกขาด3มูงัสเซอร์ A4 ประมาณน่าจะ4คลาสครับที่ผมขาด5ดาวเซิร์ฟ NA เนี่ยเซิร์ฟนี้เป็น ID แท้ด้วยนะ ไม่ใช่ ID ซื้อมาด้วยนะ โอเค อ่ะลองไป กิลกาเมสผมคิดอยู่จะเปิดเท่าไหร่ดีวะ กิลกาเมสนี่เป็นตู้ที่แบบว่า เป็นตู้แบบปราบเซียนผมว่ามันไม่ถูกชะตาผมมากนะมันตู้พาล้มละลายเลย เว้ยน้องโหเซเบอร์ผมเยอะแล้ว เดี๋ยวผมเปิดสามขอ3ดาวก่อนแล้วกันเคสนี้มันต้องใช้เคสเนี้ยเห็นป่ะเมื่อกี้มันทำให้เราไม่ได้ซ้ำอ่ะ คือมันก็ได้คลาสที่เราต้องการเอ้ยคลาสที่เราโอเคอะโอเคแหละ แต่ความจริงนี่บีบีอ่ะเขาก็ว่าเขาปราบเซียน ตอนนี้ผมยกให้กิลกาเมสกับบีบีเนี่ย คือน่าจะเป็นตู้ที่แบบว่า ความจริงสกาดี้ก็ด้วยนะ จริงสกาดี้ก็เป็นตัวปราบเซียนนะแต่ผมคว้ามาแล้วผมก็ดองนานอ่ะหลายเดือนอ่ะ ดองเป็นหลายๆเดือนเพื่อตัวเดียวเลยครับ โอ้2ดาว ตอนนี้ลังเลอยู่แต่กิลกาเมสเนี่ยมัน คือกระหม่อมก็คิดอยู่จะเปิดประมาณไหนดีครับ พาผม อ่ะ3ดาวมาพอดีเลย กิลกาเมสนี่ พาผมไอ้นั่นมาเยอะแล้ว อ่ะเปิดตัวฟรีก่อน เปิดเซิร์ฟก่อนครับ ก็เขาบอกงี้นะถ้าได้5ดาวผมขอหยุด stream นะ น้องตัวน้องก็เป็นฮิเมะจะออกมาน้องก็จอกเทศ โอเคไป จบ โอ้ยมาแล้วอยู่กับเมส คำคิดอยู่จะเปิด100ไหม100หรือ200ดี แต่ว่ามีน้องที่ว่าส่งมาให้ผมดู แอคเชอร์ออกเหมือนกันออกเป็นอาร์เทมิส <laughs> โอริออน <laughs> ผมกลัวอย่างนั้นนะมันก็ยังจะเบียดเบียนนะไปเบียด rate มันออกมันนะมัน rate up กิลกาเมสแล้ว โอ้โห จะเป็นลม ขอสูดยาดมแป๊บนึงนะ อ๋อมันต้องเปิดแหละ มันเขียนวันที่แล้ว เปิดในวันนี้แล้ว มันคงวนมาอีก ไม่กี่รอบมั้ง มันจะวนมาอีกแหละประมาณ10 กว่าวันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะหรือว่าไปเลยวะ มันดูตรงไหนได้มั่งวะแป๊บนึงนะ มีวันที่บอกไหม จะวนมาอีกไหม อ๋อกิลกาเมส นี่โลคัตเตอร์ผมมีแล้ว มีโอมัมสกาฮะ เหมือนจะไม่มีนะครับผม อ๋อมีอยู่วนมาทีวันที่7เราไม่รอหรอครับ งั้นลุยเลย โอ้ยขออธิษฐานก่อน ผมมันดวงดีมา3ตู้แล้ว ตู้ที่4จะเป็นยังไงเนาะ คือว่า จะพูดกันดีกิลกาเมสเนี่ยคือมันก็มีคนที่ทุ่มแล้วเขาได้แหละบางคนก็ผมรู้จักคนหนึ่งได้ถึง NP5 แต่ใช้คำว่าหมดแบบ คือหมดไปเป็นผมคิดว่าน่าจะหลายหมื่นอ่ะมันไม่ใช่แค่10,000แน่ๆถ้าผมจำไม่ผิดนะที่น้องเขาเปิดให้ผมดูนะ คือวนมาทุกปีอย่างเงี้ยเขาพยายามทำให้ NP5 คือมันเป็นตัวที่เหมือนกับสม ต้องใช้ทรัพย์สินในการ <laughs> เปิดจริงๆอ่ะสายฟรีมันคาดหวังยากอ่ะ แต่คนมีมันก็มีแหละ คนมีมันก็มีแหละจะถามผมนะ แต่กิกาเมสมันจะถือว่าเป็นตัวเก่าๆแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่ครับผมมันยังความ OP มันยังมีอยู่อ่ะ แค่ว่าอนาคตไอโอริออนอาจจะมาแทนนิดหน่อยแต่ผมมองว่ากิลเมสมันก็ยังโอเคครับผมมันเล่นง่าย แต่แค่ว่าผมอาจจะไม่มีเมอร์ลินอาจจะเล่นยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับปะ อ๋อน้องเขา ตามนั้น แต่กิลกาเมสเนี่ยทำผมล้มละลายมา2รอบแล้วนะของ NA เนี่ยตลอดเลย ของญี่ปุ่นผมเหมือนผมเนี่ยไม่เคยดองเพชรเพื่อมาเก็บกิลกาเมสนะ มักจะไปเจอตู้คือญี่ปุ่นตู้ใหม่มันเยอะไงมันเห็นเราอดใจไม่ไหวเราจะกดเยอะกว่าไงแต่ NA มันส่วนมากเป็นตัวที่เราเห็นมาแล้วไงมันเลยโอกาสที่เราจะดองอ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย พระเจ้า โอ้ my god เกือบ3 ปี โอ้ย มาเฉย เฮ้ยดวงมันดีโอ้โห เฮ้ยปีนี้ดวงกูหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อึ้งเลยอ่ะ พระเจ้าตามมานานตามมานานกิลกาเมสเนี่ย ผมพูดตรงมันเป็นหลายครั้งที่ผมอยากจะกด limit ให้เพื่อออกมามากเลยแบบ หลายครั้งหลายหนมากที่ยับยั้งชั่งใจไว้อะบอกว่า เราไม่เปิด limit อัชเชอร์ดีกว่าแต่ถ้ามีกิลเมสอยู่ผมก็อยากจะลองนะ แล้วมันเป็นตัวละครในภาค Stay Night ตัวเดียวที่ผมยังไม่มีมั้งที่แบบว่าไม่มีสักทีอ่ะ คือมีครบหมดเกือบทุกตัวแล้วอ่ะแม้แต่ตอนนี้ชิโร่ของมุรามุสะก็โผล่มาให้เราเปิดแล้วแต่กิลกาเมสนี่คือ เหมือนกลัวผมอ่ะแบบเหมือนไม่ถูกชะตาเอาตรงมันก็ไม่ใช่ตัวอวยผมหรอกแต่ผมอยากได้เพราะเขาเก่งกันแหละ ซุปเปอร์ราชันในตำนานเนี่ยโอ้โหคิดในใจเหี้ยอัชเชอร์ออกแบบจะมาย่าง rate เปล่าวะไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่ะ รู้สึกว่าตั้งแต่เจอน้องคนนั้นนี่จะมอบช่วยผมเยอะนะน้องที่มาเล่นเกมเดียวกับผมเนี่ยบัฟให้ผมกระจุยกระจายเนี่ยนี่ผม นี่แค่เหลือแค่ว่าวันนี้ผมได้5 ดาว 5 ดาว2คลาสติดแล้วนะ คุณดูไลฟ์ก่อนไลฟ์กูยังอยู่ไหม โอ้ไลฟ์ยังอยู่นะแม่งเดี๋ยววันนั้นเปิดอุตส่าห์ได้บิเกลมาจบเลย โอ้โหนี่แบบ งงมากโอ้โห คือ สุดคือแบบพูดไม่ออกอ่ะ30 เมตรออกอ่ะ แล้วโอ้โหคือ ตายแล้วผมเห็นบางคนที่เปิดเป็นร้อยอ่ะ มันต้อง100 กว่าแหละแต่อย่างว่าผมเปิดมาหลายรอบให้ผมเออเอาตรงๆถ้าเกี่ยวกิลกาเมสนี่ผมว่าน่าจะโดนไปเกือบ500บอกว่าผมไม่แน่ใจแต่ผมเปิดหาทุกปีอ่ะ โอ้โห เสียงภาคมันไม่มาวะ
<laughs> この俺を呼ぶとは運を使い果たしたな。雑種。
ขอกินโค้กก่อน ปากคอแห้งเลย ตอนนี้มือสั่นไปหมดแล้วครับ แล้วไอดีเนี้ยผมอะอาร์เชอร์อะไม่มี5 ดาวด้วยนะ ไม่รู้มันกลัวผมยังไงไม่รู้ ซึ่งมันปีที่แล้วได้แคตเตอร์5 ดาวหมดเลยอะ โอ้โห ก็อยากจะขิงก็อยากจะขิงเลยโอ้โหแบบเอ้ยสุดยอดมาก ก็ โอ้โห ยังไงขอดูหน่อยดูเป็นบุญตาหน่อย มาเลยตัวที่16เออไม่มาอีกแล้วต้องกดตัวกรองออก อยู่บนเหรอวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้ โอ้ ปลื้มปิ่มมาก โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาดูผมนะครับ ก็ ปีนี้ สตาร์ทได้สวยมาก ก็ขอให้ทุกคน เปิดได้กิลกาเมสนะครับผม เหมือนที่ผมตามหามา สองปีกว่าครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นกันครับผม อวยพรเช่นกันครับ และสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ